นิวรณ์ห้าคือกองอกุศล สติปัฏฐานสี่คือกองกุศล ภิกขุทั้งหลายเมื่อจะกล่าวว่ากองอกุศลจะกล่าวให้ถูกต้องกล่าวถึงนิวรณ์ห้า เพราะว่ากองอกุศลทั้งสิ้นนี้ได้แก่นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าเป็นอย่างไร คือ กามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจะกุกกุจจะนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ ภิกขุทั้งหลายเมื่อจะกล่าวว่ากองอกุศล จะกล่าวให้ถูกต้องกล่าวถึงนิวรณ์ห้าเหล่านี้ เพราะกองอกุศลทั้งสิ้นนี้ได้แก่นิวรณ์ห้า ภิกขุทั้งหลายเมื่อจะกล่าวว่ากองกุศล จะกล่าวให้ถูกต้องกล่าวถึงสติปัฏฐานสี่ เพราะว่ากองกุศลทั้งสิ้นนี้ได้แก่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสีย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ภิกขุทั้งหลายเมื่อจะกล่าวว่ากองกุศล จะกล่าวให้ถูกต้องกล่าวถึงสติปัฏฐานสี่ เพราะว่ากองกุศลทั้งสิ้นนี้ได้แก่สติปัฏฐานสี่